สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนะครับ 6 รอบที่ผ่านมาเพิ่งเจาะไป 2 รอบเองนะครับสำหรับขา ลูดก็ 2 รอบ ขาเจาะก็ 2 รอบนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อกันไปเบาๆแล้วกันนะครับ เมื่อวานเปิดบ่าย 26809 ปิดบ่าย 26809 ทำไปได้นะทำไปได้ ทำไปได้จริงๆ ครับเลขเหลือเมื่อวาน 1257 ครับ เปิดมี 12 ขอประทานครับ 12 นะครับ 12 127 ขาด 5 ครับ เลขหาย 5 อาจจะมาเช้านี้ก็เป็นไปได้ครับ แต่ตอนนี้ผมคิดตัวเนี้ยเขาขึ้นบวกครับ ผมก็เลยจับที่บวกครับ และที่ผมรันให้ดูนะครับรันให้ดู 2-3 วันที่ผ่านมาคือ หน่วยล่างของเขาไหลเดินเป็นเด่นของตัวปิดนะครับ หน่วยล่างวันนี้คือ 1 ครับ เมื่อวันจันทร์หน่วยล่างคือ 4 ปิด 94 วันอังคารหน่วยล่างคือ 0 ปิด 70 เมื่อวานนี้หน่วยล่าง 8 นะครับ ปิด 8338 ผมก็ว่ามันน่าจะยังเดินอยู่ครับ แต่ตังหงิดตังหงิดเพราะส่วนตัวผมคิดว่า ทุกวันที่ 4 ของหุ้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไง อันนี้เป็นข้อสังเกตของผมเองนะ แต่ เขาเดินอยู่อะ ไม่รันแล้วกัน ผมว่าขาลูกเขาวิ่ง 71 นะครับ อีกอันนึงผมชอบ 4 ชอบ 4 1 กับ 4 4 กับ 1 ชอบนะครับ แต่ใจเอียงไปทาง 1 แล้วกันนะครับ ก็วิ่งบนรุ่นล่าง 1 ครับ ถ้ามาท้าย 4 ท้าย 6 ขออภัยแล้วกันนะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 4 ครับเฮ้ยขอโทษ วิ่งบนรุ่นล่าง 1จะไม่ละ 4 เลยนะ พูดถึงถ้า 4 มานี่ฮานาก้าเลย 2-3 คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี 4981 ครับ ถ้า 4 มาขอเป็น 49 แล้วกัน ถ้าถูกใจตามแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 49 81 59 91 89 21 ร้อยมา4เข้าไปครับ ก็พยายามไม่ทิ้งครับ4ก็ไม่ทิ้ง เอาไปมัดเป็นหลักร้อยแล้วกัน เอาไปมัดไปเพื่อเล่น 3 ตัวกันครับ 449 499 459 489 481 491 แล้วก็ 421 นะครับ 9:30ครับมาลุ้นผลกันครับ ก็สุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านเนาะจะตามหรือไม่ตามครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ